ก็วันนี้นะครับ วันนี้มาทำติด solar cell กับลูกสาวนี่ข้างบนนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ทั้งหมดก็6แผง ตอนนี้ทำอะไรแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะติดกาวนี่ เอาใส่กาวติด
เพื่อจะไม่ให้ไฟดูด
เพื่ออะไรนะ
เพื่อจะไม่ให้ไฟดูด
ติดกาวเผื่อมีเกิดอะไรช็อตเชิดมันจะได้ลงกาวเกิดไฟฟ้าสถิตอะครับ อันนี้ก็เราใช้แผง
เฮ้ยพ่อ
half cell นะครับ 400 วัตต์กับ
อะไรลงอ่ะเดี๋ยวหนูไปดูแป๊บนึงนะพ่อ
410 วัตต์ผสมกันอย่างละ3แผง เราหาซื้อได้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายไอตัวโครงสร้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้นะครับเราก็ใช้เรียวยาว 2 เมตร เพราะว่า ขนขึ้นรถกระบะได้พอดี 2 เมตรนะ ยึดกันกับ support เห็นไหม ใน2 เมตรผมจะติดไอตัว support เรียวเนี่ย2จุด หัวท้ายนะครับ ข้างบนกับข้างล่างอย่างละ คู่นะ ก็เป็น4จุด แล้วตรงด้านปลายเนี่ย ตรงนั้นผมจะใช้ end cap ส่วนตรงกลางผมก็ใช้ middle cap นะไอตรงที่คอมระหว่างกลางคู่อย่างเงี้ยล็อก เห็นไหมมันก็จะใช้ง่าย ตรงนี้ก็เป็น support หลังคาที่เป็นแบบ metal sheet นะครับ ตัว กระเบื้องลอนคู่ก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกันแต่ต่างกันตรงที่น็อต ตรงนี้นะ ถ้าเป็น C-Pack ก็จะใช้อีกชนิดหนึ่งซึ่งแพงกว่า นี่ ก็แบ่งเป็นฝั่งหลังคาเมนใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย4แผง ตรงนู้นอีก2แผงนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไล่ติดกาวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะพาไปดูข้างในอ้อ ผมมาเดินสายทะลุมาจากตรงนี้นู่น เห็นนะช่อง ซูมไปหน่อยฟึบเห็นยัง ตรงนู้นผมก็เจาะรูแล้วก็เดินสายไฟเข้าไปตรงนู้น ตรงนั้นที่วางกองไว้ก็เพราะว่ามันอยู่ในใต้หลังคานะไม่ได้เดินใส่รางเลยไม่ได้ใส่รางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ใส่เลย
พ่อแล้วพ่อจะเดินไปตรงนั้นได้ยังไง
เดี๋ยวพ่อค่อยปีนไป
ปีนยังไงอ่ะ ขอปีนด้วย
พ่อก็เหาะข้ามไปปู้
ขอปีน
และแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ทั้งโต๊ะทั้งตู้ ชุดโซล่าของเรา นะก็มาพามาดูคร่าวๆนะครับ ก็นี่เป็นโต๊ะ เอาไม้ลังมาทำนะครับ ข้างล่างก็ไว้เก็บแบตเตอรี่มีอยู่4ลูก ขนาด 130 แอมป์ฮาว นี่นะครับ แบตเตอรี่ของเรา 130 แอมป์ฮาว 4 ลูก ต่อเป็นระบบไฟ 24 โวลต์ นี่ชุดตู้ control ของเราเหมือนเดิมครับ ตู้เก่ามา โมใช้ นะ ข้างในก็ไม่มีอะไร มีชุดกันฟ้าผ่า เบรกเกอร์ ฟิวส์ แล้วก็เบรกเกอร์ เบรกเกอร์นี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ เบรกเกอร์นี้เป็นเบรกเกอร์โซล่านี่ก็กันฟ้าผ่า แล้วก็ฟิวส์ นะครับ แล้วก็ชุดนี่ชุดอินเวอร์เตอร์ hybrid inverter นะครับ ขนาด 2 กิโลวัตต์ หน้า display ก็ประมาณนี้เนี่ย นะครับ หน้า display อาจจะกลับหัวนิดนึง เดี๋ยวผมกลับทางนี้ก็ได้ ฟืบ หน้า display ก็บอก status ต่างๆครับ มีไฟเข้า ไฟการไฟฟ้าจะเป็น0เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อไฟการไฟฟ้าเข้ามานะ เพราะที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็ไว้อนาคตเอาการไฟฟ้ามาต่อช่วยนะครับ นี่ก็เป็นแผงโซล่าเอาไฟโซล่าเข้ามา 125 โวลต์ ผมติดโซล่าอยู่ข้างบน 6 แผง แบ่งเป็น2ชุด ก็คือต่อขนาน 2 ชุด แล้วก็อนุกรม 3 แผง ก็เป็น 125 โวลต์นะครับ แผงโซล่าก็อย่างที่บอกไปก็คือมี 400 วัตต์ 3 แผง 410 วัตต์ 3 แผงนะครับ ก็โชว์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เต็ม 27 โวลต์นะครับ แล้วก็นี่ออกไปโหลด 7 วัตต์ 7% นะครับ เนี่ยรายละเอียดก็ประมาณนี้ นี่ก็บอก display อย่างอื่น อันนี้เป็นพวก set voltage ต่างๆนะครับ output โวลต์ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ อันนี้ก็เป็นพารามิเตอร์ของพวก โวลต์กับกระแสของ solar cell นะครับ ดูใหม่ นี่โวลต์ solar cell จ่ายมาตอนนี้ 15.1 แอมป์นะครับ มันเปลี่ยนเร็วมาก อันนี้อะไรเอ่ย นี่ AC input ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็ครบ loop ก็ประมาณนี้ ลูกเล่นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้จริงๆมันมี Wi-Fi ด้วยนะ ผมยังไม่ได้ต่อ เพราะว่าที่นี่ไม่มี Wi-Fi ใช้ แต่มันรีโมทเป็น Direct ได้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นแผง ตู้ control สำหรับไฟในบ้านนะครับ ก็ตู้ control นี่ ตู้ control ผมก็เอาโซล่าเข้าที่นี่เลย ต่อกาวเอาสายกาวออกไปนี่สายกาวผมออกมาทางนี้ปึ๊บลงกาวเรียบร้อย นะครับ นี่ก็จ่ายโหลดแต่ละจุดของในบ้านนะครับ ในบ้านก็จะมีนี่ มีพัดลมตรงนี้1จุด มีตู้เย็น นะครับ มีทีวี มีพัดลมนะ มี ในห้องนอนก็มี2ห้องนะครับ ก็มีห้องนอนนี้มีพัดลม1ตัว มีพัดลมเป่าดูดอากาศด้วย แล้วก็ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ <coughs> ก็มีพัดลมเหมือนกัน มีพัดลมเป่าอากาศเหมือนกันด้วยดูดอากาศเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีพัดลมดูดอากาศ มีพัดลมภายใน <coughs> ตรงนี้ <coughs> ว่าจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นอาจจะต้องใช้ไฟของการไฟฟ้าเพราะว่าน่าจะเกินละ นี่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับนี่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง มีเหมือนกันแต่เครื่องทำน้ำอุ่นอาจจะต้องใช้การไฟฟ้า ด้านหลังบ้าน <coughs> หลังบ้านก็มีเครื่องซักผ้านะครับ มีตู้มีหลอดไฟตามจุดๆนะครับ ผมมีติด solar cell เป็น portable ไว้สำหรับตอนกลางคืนด้วย มีอยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งจุด เห็นนะ ตรงนู้นหนึ่งจุด แล้วมีหน้าบ้านอีก2จุด ในบ้านก็มีหลอดไฟหลายหลอดอยู่นะครับ ห้องน้ำ อย่างเมื่อวานที่ลองดูนะ ก็มีเปิดหม้อหุงข้าว เปิดตู้เย็น แล้วก็ซักผ้า นะครับ ตัวนี้ก็ยังทำไหวโหลดอยู่ประมาณ 50% ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจก็ <coughs> ลองสอบถามกันดูได้ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ เป็น off grid hybrid pure sine wave นะ ใช้ดีอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำชุด solar hybrid system นะครับ เป็น 2 กิโลวัตต์ โซล่า6แผง นะ ติดบ้านสวน ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ค่อยๆเปลี่ยนไป เล่นไปเรื่อย ไม่รู้จะหยุดที่ตรงไหน <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ